โค้ชอ๊อดในวันนั้นกับโค้ชอ๊อดในวันนี้ต่างกันยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดุเหมือนเดิมครับก็ในการฝึกซ้อมก็ผมมีทั้งความเป็นครูแล้วก็มีความเป็นโค้ชในส่วนของความเป็นโค้ชในการฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามแผนนะครับก็ ในความเป็นครูก็มีการแผนการสอนไว้ได้ชัดเจนว่าเราจะพัฒนาอะไรและเราต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพทางจิตของเขาซึ่งมันก็ต้องมีดุบ้างถ้าใครไม่ตั้งใจหรือใครยังทำไม่สำเร็จก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยมีสปิริตมีการ fighting นะครับในเรื่องของคุณภาพทางจิตที่ดีนะครับอันนี้ เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องทำแล้วก็เด็กๆรุ่นนี้ก็น่ารักกันทุกคนนะครับทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมดีนะ ก็ดีใจที่ ทุกคนมีความฝัน ด้วยกันแล้วก็ อยากจะพัฒนาตัวเองไปสู่ในระดับ World Class นะเราก็จะจัดให้เต็มที่ตามที่ทุกคนใฝ่ฝันเอาไว้นะครับก็ต้องผ่านความยากลำบากอุปสรรคไปให้ได้แล้วก็คิดว่าพี่ๆรุ่นเก่าพวก7เซียนเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องตอนนี้ก็ รุ่นที่2เขาก็ได้เดินทางกลับมาทั้งบิ๋มทั้ง เพียวทั้งอะไรเนี่ยเขาก็จะเป็นโมเดลที่ดีให้กับน้องรุ่นใหม่เป็น generation ที่3ซึ่งเขาก็ได้เรียนรู้ ส่งผ่านกันรุ่นต่อรุ่นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยพัฒนา เด็กๆรุ่นใหม่พวกนี้ครับ
ข้อนี้